สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับผมในรายการตั้มแวะมาคุยครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายนแล้วนะครับคุณผู้ชม เกือบจะสิ้นเดือนของเดือนกันยายนแล้วนะครับเดือนนี้กำลังจะผ่านไปนะครับเดือนที่เก้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำลังจะก้าวผ่านไปแล้วนะฮะอีกสามเดือนสุดท้ายก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วปีนี้ หลายๆคนผมผมเชื่อได้ว่าอาจจะกระท่อนกระแท่นกันมานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นปากท้องเศรษฐกิจการเงินการทองต่างๆอีกสามเดือนสุดท้ายคิดว่าอะไรดีๆก็คงกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะฮะการดูแลรักษาสุขภาพต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะครับดวงตาของเราเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าดวงตาเป็นประตูของหัวใจนะเพราะว่าเวลาเราเจอกับใครครั้งแรกเนี่ยเรามักจะสบตามองตากันนะครับเพราะว่าดวงตานั้นเนี่ยบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะฮะดวงตาของเราทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาเนี่ยสำคัญมากนะฮะเราต้องดูแลให้ดีนะครับหากสูญเสียดวงตาไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะอยู่ในโลกมืดนะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่ยังมีดวงตาที่ใช้การได้ทั้งสองข้างเนี่ยก็ให้ดูแลให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งสำคัญมากในอวัยวะของเราเลยก็ว่าได้นะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าอย่างหนึ่งเนี่ย สุขภาพดวงตาของเราเนี่ยที่เราเจอปัญหากันนะครับเรื่องตาเจ็บตาแห้งตาอักเสบอะไรต่างๆพวกนี้มันมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรรู้ไหมครับมาจากการขยี้ตานิสัยการขยี้ตาเนี่ยคุณผู้ชมผมผมพูดได้เลยว่าเป็นกันทุกคนเวลาอะไรมันเข้าไปในตาเนี่ยเศษฝุ่นเศษฝุ่นเศษผงนะครับหรือแม้กระทั่งขนตาเราเองเนี่ยเข้าไปในดวงตาเราเนี่ยเราเคืองปุ๊บเนี่ยเราก็จะขยี้มันนะครับการขยี้ตานี่ไม่ดีเลยนะฮะดังนั้นในเวลาเจอฝุ่นเจออะไรพวกนี้เราใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับล้างตาให้สะอาดหรือหากมีน้ำยาล้างตาได้ยิ่งดีอย่าขยี้ตาให้เป็นนิสัยเคยชินนะครับไม่ดีนะฮะการขยี้ตานะครับเป็นผลเสียต่อดวงตาอย่างร้ายแรงมากเลยนะฮะมีอะไรบ้างรู้ไหมครับคุณผู้ชม การขยี้ตาทำให้กระจกตาโก่งโอ้อันตรายมากเลยนะครับกระจกตาเราเนี่ยนะกระจกตามันโก่งได้นะครับการขยี้ตาแรงๆบางคนโอ้โหขยี้อย่างเมามันขยี้จนแบบ ตาแดตาขาวนี่แดงก่ำเลยนะเพราะว่าขยี้เยอะไงคือแบบมันเคืองตามันคันตาฝุ่นอะไรพวกนี้มันเข้าตาหรืออะไรพวกนี้เคืองตามากเลยขยี้อย่างแรงเลยอันตรายมากรู้ไหมครับคุณผู้ชมการขยี้ตาลักษณะแบบนี้ จะทำให้กระจกตาโก่งได้ซึ่งอันตรายมากนะฮะอันที่สองนะครับเขาบอกว่าการขยี้ตาทำให้ภูมิแพ้ไม่หายยิ่งขยี้ตายิ่งคันบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ฝุ่นแพ้พวกของทะเลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันก็ ขึ้นตาเคืองตาปุ๊บก็ขยี้อะไรต่ออะไรพวกนี้ไปด้วยใครที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศแพ้อาหารทะเลหรือว่า แพ้สารเคมีต่างๆเนี่ยแล้วจามแล้วก็คัดจมูกบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นตาเนี่ยหากมีการเคืองตาเนี่ยอย่าขยี้นะครับอันตรายมากไม่งั้นเนี่ย ภูมิแพ้จะกำเริบได้ด้วยเพราะว่ามันมันสื่อต่อกันได้นะครับ อันต่อมาครับการขยี้ตาทำให้ตาเกิดอาการอักเสบได้นะครับอันนี้อันตรายมากหากตาอักเสบแล้วเราต้องรีบไปพบจักษุแพทย์หรือว่าคุณหมอที่รักษาเกี่ยวกับดวงตาโดยเฉพาะนะครับดังนั้น หากขยี้ตาแล้วตาอักเสบแน่นอนนะครับการขยี้ตาทำให้สายตาเอียงเพิ่มขึ้นฟังไม่ผิดนะครับการขยี้ตาทำให้สายตาเอียงมากขึ้นแค่คนสายตาสั้นสายตายาวนี่ก็แย่แล้วใครเอียงด้วยนี่ยิ่งแย่ไปกันใหญ่เวลาไปตัดแว่นที่โอ้โหลำบากเลยนะครับทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเอียงโอ๊ยหลายอย่างเลยดังนั้นถ้าอยากสายตาสั้นอย่างเดียวก็อย่าขยี้ตาไม่งั้นสายตาจะเอียงไปได้นะครับอันนี้จริงๆนะ การขยี้ตาทำให้ชั้นเปลือกตาไม่เท่ากันถาวรนะครับตาไงเปลือกตาตรงเนี้ย บางคนใหญ่ข้างเล็กข้างเงี้ยบางคนเคยเห็นว่าบางคนข้างนึงใหญ่ข้างนึงเล็กเงี้ยอย่านะครับอย่าไปขยี้ตาเด็ดขาดเลยไม่งั้นจะเป็นปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับเป็นแล้วเสียบุคลิกเลยนะกลายเป็นคนชั้นตาไม่เท่ากันเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ อันต่อมาครับการขยี้ตาทำให้กระจกตาฉีกขาดโอ้โหอันนี้รุนแรงมากแสดงว่าขยี้อย่างสุดแรงเกิดเลยอันนี้อย่าทำนะครับหากทำไปแล้วรีบไปพบจักษุแพทย์ไปหาคุณหมอเกี่ยวกับดวงตาโดยเฉพาะนะครับอย่างสุดท้ายครับการขยี้ตาทำให้ผิวหนังรอบดวงตานะครับ ย่นแล้วก็เหี่ยวได้อ้าว หนังตาตกบางคนต้องไปฉีดโบท็อกไปทำยกกระชับตาให้ตึงอะไรพวกนี้ส่วนหนึ่งไม่ใช่เพราะอายุได้แล้วนะส่วนหนึ่งมาจากการขยี้ตาทำให้เหี่ยวแล้วก็หนังตาตกได้อันนี้อันตรายนะคุณสาวๆไม่อยากหนังตาตกนะอย่าขยี้ตานะครับเคืองตาให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำยาล้างตาจะดีที่สุดนะครับวันนี้มาฝากกันนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพเรื่องของดวงตาอย่าขยี้นะจ๊ะดวงตาขยี้ไม่ได้เจอกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ